เอาละครับ กราบสวัสดี นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับผม ก็ คลิปนี้นะครับจะเป็น หัวข้อสุดท้ายของเราแล้วนะครับ เย้ หลังจากนี้ก็ นั่นแหละ <laughs> เด็กๆก็จะมีเวลาว่างมากขึ้นนะครับผม โอเค มา หัวข้อสุดท้ายของเราที่จะได้เรียน ในบทจำนวนเชิงซ้อนก็คือการหารากที่2ของจำนวนเชิงซ้อนนะครับ ก็ไม่รู้มันจะหาไปเพื่ออะไรนะครับ เพราะว่าในชีวิตจริงเราคงไม่ไปซื้อข้าวแล้วบอกแม่ค้าว่า เท่าไหร่คะแม่ค้าเท่าไหร่ครับแม่ค้า เราก็คงไม่ไปหาจำนวนเชิงซ้อนหรอกเนาะ <laughs> แต่ในบางอาชีพก็อาจจะได้ใช้นะ แต่ตอนนี้ครูยังไม่เจอนะครับผม โอเค เฮ้ย แต่ว่า เรียกเขาบอกอะว่าอะไรนะจำนวนเชิงซ้อนเรียนไปเพื่อวิเคราะห์วงจรไฟฟ้าเนาะ ก็ตามนั้นนะ รากที่2ของจำนวนเชิงซ้อนนะครับ บทนี้จะต้องใช้สูตรเพียงเท่านั้นนะครับผม ถ้าเกิดมี a บวก bi ก็จะเป็นสูตรนี้นะครับ ถ้าเกิดเป็น a ลบ bi ก็จะเป็น สูตรนี้ จะสังเกตว่า2สูตรเนี่ยเหมือนกันเลย และเนื่องด้วยมันเป็นรากที่2พอถอดรากที่2เนี่ย ก็จะติดค่า บวกลบนะครับผม สิ่งที่แตกต่างกัน ก็คือเครื่องหมายครับ ถ้าอันนี้เป็นบวก อันนี้จะเป็นบวกด้วย แต่ถ้าอันนี้เป็นลบ อันนี้ก็จะเป็นลบด้วยนะครับผม โอเค ส่วนที่เหลือ เหมือนกันหมดนะครับผม อ๋อ แล้วก็ จะสังเกตว่า r เนี่ย ซึ่งต้องเป็น r เท่านั้นนะครับ เป็นพ่อ เป็นป้า เป็นปู่ไม่ได้เนาะ <laughs> โอเค r เนี่ยจะใช้สูตร absolute z ถูกต้องไหม ซึ่งสูตร absolute z ครูก็ได้สอนไปแล้วในหัวข้อก่อนหน้านี้ ถ้า ใครจำไม่ได้ก็ กลับไปทบทวนนะครับผม สูตร absolute z ก็ได้สอนไปหมดแล้วนะครับผม คราวนี้เพื่อไม่ให้เป็นการ เสียเวลาไปมากกว่านี้นะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลย ex จงหารากที่2ของจำนวนเชิงซ้อนต่อไปนี้นะ6บวก 8i จงหาต้องถอดรากที่2ของตัวนี้ดิเฮ้ย ครูก็ยกสูตรมาเลย นี่สูตรมันอยู่ข้างบนนี่เพราะมันเป็นบวกเนาะ เอามาใส่ บวก บวกนะครับผมคราวนี้ ขั้นที่ 1เด็กๆก็ไปทำการหา r ก่อนนะครับผม โอเค หา r r เนี่ยมีค่าเท่ากับ absolute z แล้วก็เอาไปแทนค่า การหาค่า absolute z ครูสอนไปหมดแล้วเด้อ ก็คืออะไรนะ a กำลังสองบวก b กำลังสองเนาะ a ก็คือ ตัวนี้เป็นตัว a อันนี้ตัว a ส่วน ตัวนี้เป็นตัว b ซึ่งในที่นี้ก็คือ เอา บวก8ถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็น 6 ยกกำลังสองแล้วก็บวกด้วย8ยกกำลังสอง6ยกกำลังสองคือ6คูณกัน2ครั้ง6 6 36 8ยกกำลังสองคือ8คูณกัน2ครั้ง8 8 64บวกกันได้100ถอดรากที่2ได้10เพราะฉะนั้น r มีค่าเป็น10นะครับผม โอเคได้แล้วนะครับ r มีค่าเป็น10หลังจากนั้นก็จากสูตรเนี่ย r มันอยู่นี่เด็กๆก็เอา10มาแทน ถูกต้องป่ะ แล้วก็ มันมี บวก a a ในที่นี้ของเราก็คือเลข6ก็เอา6มาแทน อันนี้เป็นลบ a ก็ ลบด้วย6เพราะ a เป็น6ถูกต้องไหม ที่เหลือก็เอาไปเข้าสูตร คราวนี้ ครูอาจจะเขียนลัดหน่อยเนาะแต่ว่าเราม.5 แล้วมันไม่ใช่เด็กประถมเนาะที่ ครูจะต้องมาแสดงวิธีทำทุกขั้นตอนอะไรแบบนี้เนาะ โอเค10บวก6เป็น16 16หาร2เหลือ8นะครับผมโอเคไหม เพราะฉะนั้นก็จะเป็น รูท8นะมันยังอยู่ในรูทอยู่นั่นนี่ ต่อไป10ลบ6เหลือ4 4หาร2เหลือ2ติด i ด้วยเพราะพจน์ข้างหลังจะต้องติด i ข้างหน้าอย่าลืมว่าสูตรเขาเป็น บวกลบใส่บวกลบให้ เรียบร้อย8รากที่2ของ8มัน ว้ยเด็กๆเดี๋ยวครูจะสอน ถอดรากที่2เนาะ แต่ห้อง1ครูสอนไปหมดแล้วเนาะไอการถอดรากที่2โดย แยกตัวประกอบนะ8นะ เอา เอ้า โอเค การถอดรากโดยแยกตัวประกอบนะครับผมสมมุติว่าเลขมันเยอะๆเนี่ยนะ แล้วเด็กๆไม่รู้ว่า จะถอดรากยังไงก็คือให้หาอะไรคูณกันที่มันได้8ค่อยๆแยกไป เด็กๆรู้จักอะไรบ้างล่ะที่มันคูณกันแล้วได้8เช่น4คูณ2ได้8เนาะก็มีตัวเดียวนะครับผม โอเค4คูณ2โอเค เพราะว่ามันก็ยังมีค่าเป็น8เหมือนเดิมใช่ไหม แล้วคราวนี้ เด็กๆโอเค คราวนี้ เด็กๆไปดูว่า มันยังแยกต่ออีกได้หรือไม่นะครับผมโอเคคราวนี้4มันแยกต่อได้ไหม2แยกต่อได้ไหม2แยกต่อไม่ได้แล้วแต่ว่า4ยังแยกได้อีกนะครับผม เด็กๆก็แยก4ออกเนาะ4แยกออกมาเป็น2คูณ2แล้วก็ มันยังมี2ตัวเดิมของมันใช่ไหม4ตัวนี้ 4ตัวนี้แยกออกมาได้ตัวนี้เนาะส่วนตัวนี้ คือตัวนี้โอเคไหมโอเค หลังจากนั้น เมื่อมันแยกต่อไม่ได้แล้วนะครับ เด็กๆไปดูว่า ถ้าเกิดมันมีตัวที่เหมือนกัน2ตัวจะดึงออกนอกรูทแบบไม่ติดรูทได้1ตัว เหมือนกัน2ตัวสามารถดึงออกนอกรูท แบบไม่ติดรูทได้1ตัวเพราะฉะนั้น มีเหมือนกัน2ตัวดึงออกก็จะได้2เปล่าๆเนี่ย ตัวเดียวนะครับผมแบบไม่ติดรูทนะ ส่วนตัวนี้ มันไม่มีคู่มันจะต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวต่อไปนะครับผม มันจะติดรูทต่อไป ถ้ามีคู่ มันจะออกไปลันลานอกรูทได้เพราะฉะนั้น รากที่2ของ8มีค่าเท่ากับ2รูท2นั่นเองนะครับผมโอเคเนาะ จึงเป็นที่มาของตัวนี้และ เวลาตอบนะครับผม เด็กๆจะสังเกตว่ามันมี บวกลบอยู่ข้างหน้าถูกต้องไหม มันหมายความว่า คำตอบจะมี2คำตอบคือ เป็นบวกอันหนึ่ง ก็คือบวกบวกพจน์นี้เห็นปะติดบวก แล้วก็เป็นลบค่าหนึ่งแล้วเห็นปะ ว่าติดลบ แล้วก็เป็นพจน์นี้ทั้งพจน์ โอเคไหมติดบวก แล้วก็เป็นพจน์นี้ทั้งพจน์ มี2คำตอบ นะครับผมประมาณนี้ เสร็จแล้วครับข้อ1ส่วนอันนี้เป็น ความรู้เสริมเนาะ โอเค เขียนให้สวยๆหน่อยดีกว่า โอเค <laughs> ประมาณนี้นะครับผม ต่อไปก็จะเป็นข้อที่2นะครับผม เย้หัวข้อสุดท้ายแล้ว โอ้โห โอเค ก็ตามนี้แหละครับ วิธีทำเหมือนเดิมทุกอย่างทุกประการนะครับผมเพียงแต่ว่า เอ๊ะ ไอ้นี่มันทำไมไม่ออกไปอ่ะ ready มันไม่ยอมหายอ่ะ เมื่อกี้มันหายหรือเปล่าไม่รู้นะ วิธีทำเหมือนเดิมทุกประการเลย ถ้าใครงงก็ ย้อนกลับไปดูนะครับ ขั้นแรกหา r โอ้ย ขั้นแรกหา r ได้ 13 เอา 13 เนี่ยมาแทนใน r เพราะฉะนั้นก็จะเป็นนี้ แทนลงไปในสูตร สูตรที่ต้องแทนก็มีตัว a a ในที่นี้ก็คือเลข 5 เห็นปะ เด็กๆก็ไปแทน 13 บวก 5 ได้ 18 18 หาร 2 เหลือ 9 13 ลบ 5 เหลือ 8 8 หาร 2 เหลือ 4 รากที่ 2 ของ 9 เลยได้ 3 รากที่ 2 ของ 4 ก็คือ 2 บังเอิญข้อนี้มันถอด รากได้รูทได้นะครับ เพราะฉะนั้น คำตอบของเราก็จะเป็นไอ้นี่แหละ ก็จะเป็นบวกค่าหนึ่งแล้วก็เป็นลบอีกค่าหนึ่งเพียงแต่ว่าครูไม่ได้เขียนละเอียดเหมือนข้อที่1นะครับ เพราะว่า นั่นแหละม.5 แล้ว <laughs> จบแล้วสำหรับเรื่องจำนวนเชิงซ้อนนะครับ แล้วก็ ต่อจากนี้ก็จะให้เด็กๆได้ ทำงานวิชาอื่นๆเนาะ ใครที่ ยังไม่ส่งงานคุณครูนะครับ ก็ ส่งด้วยเนาะ โอเคสำหรับ วันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อน ไว้เจอกันใหม่ในบทถัดไป บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ